ละครสั้นเรื่องแม่ค้าใจโหด สวัสดีค่ะ วันนี้พวกคุณจะเอาอะไรดีคะ เออฉันขอเป็น <coughs> กะเพราหมูกรอบค่ะ ส่วนฉันก็เหมือนกันครับ ใส่ไข่ดาวนี่นะคะ เอาแบบร้อนละอุเลยนะครับ ของผมแบบเป็นแบบเยิ้มๆเลยนะครับ ใส่พริกกะปิลง ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะครับ หืมลูกค้าคนนี้นี่ เรื่องเยอะซะจริง เดี๋ยวให้กินข้าวเปล่าเลย เดี๋ยวในนี้มีอะไรนะ โอ้โห อะไรเนี่ย กะเพราของเราก็ใกล้จะหมดแล้วสิ ทำไงดีนะเนี่ย ช่างมัน ทำกะเพราไก่ก็ได้ เพราะมันยังไงมันก็กะเพราเหมือน ร้อนจริงดิ่งเลยเลยเนี่ย อาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้า เชิญรับประทานได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ มีปัญหาอะไรอีก แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะคะ นี่มันกะเพราหมูนะคะ นี่มันกะเพราไก่นะคะ ไม่ใช่กะเพราหมู ฉันจะกินกะเพรา แต่นี่มันกะเพราไก่นะ ฉันจะกินกะเพราหมู ช่อยช่อย อย่ามาพูดแบบนี้นะ กะเพราฉันก็ทำมาทำให้แล้ว อย่ามีปัญหาเยอะนักดิฉันไม่ชอบ แต่พวกเราจะกินกะเพราไก่ มีปัญหาหรือยังไง ฮะ บอกเพื่อนไม่ต้องไปกินหรอก ไอ้ข้าวแบบเนี้ย เออ เชิญออกจากร้านไปเลย ไปตรงนั้นเลย ไปไหนก็ไป อย่ามาเห็นหน้าอีก ออกไป เออ ป่ะพวกจ่ายตังเถอะ ไม่ต้องไปกินแล้วยายแม่ค้าใจอำมหิต ฉันก็เคยเห็นแม่เหมือนกัน แม่ค้าปากไม่ดีแบบเนี้ย คุณครับ คุณครับ วันนี้ผมไปทำฟันมาใหม่ ช่วย วันเนี้ยฉันหิวมากเลย ฉันเพิ่งไปทำฟันมาใหม่อะพวก ช่วย เออเขาเรียกว่าอะไร ช่วย ฉันอะอยากกินกะเพรา ฉันอยากกินข้าวกับไข่เจียวนะครับ มีไข่เจียวกี่บาทแล้วครับ เออ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถ้าถามนะกินเสร็จก็ได้ หืม เนี่ย ฉันเคยได้ยินนะ ว่าชายที่ชื่อว่าลูกค้าที่ชื่อว่าลูกค้าคนเนี้ยรวย งั้นเพิ่มราคาให้หน่อยเลยดีกว่า จะได้รวยไปด้วย เฮ้อกินน้ำเสร็จแล้ว แม่ค้าครับ ค่ะ มีอะไร ข้าวผัดร้านนี้ เออไม่ใช่ข้าวไข่เจียวร้านนี้ ราคาละเท่าไหร่หรอครับ เออประมาณ รวยนักใช่ไหม ถึงเวลาที่จะต้องเพิ่มราคาให้ไปเลยดีกว่า เป็นราคา ห้าหมื่น เจ็ดพันสองร้อย ฮะ ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณ คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ข้าวผัดที่ไหน มันจะเป็นมือหลักหมื่นขนาดนี้ แล้วผมจะจ่ายไหวไหมเนี่ย เฮ้ย จ่ายไปเถอะ เฮ้ย รังเกียจนักมาก ฉันว่านะ โอเค เอาไปเงินไปเลย ฉันจะไม่มากินข้าวที่ร้านนี้อีกแล้ว ก็เชิญไปเลยค่ะ ร้านเนี้ยลูกค้าได้เงินตั้งแยะ บิดตูดหนียังกับอะไรก็ไม่รู้ นี่พวกเธอ พวกเธอก็เจอประสบการณ์แบบนี้กับฉันเหรอ ใช่ เห็นเขาเนี่ย เห็นในข่าวบอกว่า เย็นน้ำเย็นน่ะ มันเป็นแม่ค้าที่โหด พูดจาก็หยาบคาย ปากก็ร้าย พูดจาก็ ไม่สุภาพ พวกเรามันไส้ เรามันไส้เขาเรามันเคี้ยว หืมนาย จริงเหรอเพื่อน ใช่สิ มันโหดมากเลยนะ จะทำไงล่ะเพื่อน เอางี้ ฉันก็ถูกแบบนี้เหมือนกัน เห็นแม่ค้าเนี่ย เห็นแม่ค้าเขาว่าฉันเนี่ยนะ เอางี้ดีกว่านะพวกนาย ฉันอะมีแผนแล้วเหรอ ที่เราจะทำยังไง เราจะต้องไป ไปถ่ายอีก เราจะเอา เราจะแอบถ่ายเป็นหลักฐานไปให้ดู เพื่อไม่ แล้วก็บอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอ่ะ ห้ามไปกินร้านอาหารร้านนั้นเด็ดขาด เดี๋ยวมาดูกันว่าว่าเขามันเป็นจริงหรือเปล่า ว่าแม่ค้าโหดอย่างที่นายว่าหรือเปล่า ดูดิ นี่คุณทำแบบนี้ทำไม ก็รู้ว่าฉันรังเกียจ ดูดิ พวกเธอน่ะนิสัยไม่ดี ขายของเกินราคา ขนาดส้มตำราคาแค่เนี้ย ราคายังยี่สิบ ไม่แพงด้วย หืม ฉัน หืม หืม โกรธแล้วนะ เฮ้อ ดีเลยแหละ ลาก่อนนะ นี่แน่ โอ้ยเธอ เธอทำแบบนี้ทำไม ฉันเจ็บหัว เพิ่งไปรักษามา ก็เธอว่าฉันสมควรแล้วที่โดน หืม ย่อยไม่ขอเอามาหิต ฉันขอให้ร้านเจ๊งไวๆ เชิญค่ะ โอ้โห จริงๆเลย ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ ดีละ ฉันจะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน แล้วแชร์ลงทั่วเมืองเลย ทำไมวันนี้สองสามสี่ห้าวัน ถึงไม่มีลูกค้ามาเลยสักคน เอ๊ะ อะไรเด้ง โอ้ไม่นะ นี่มันฉันนี่ ฮือฮือฉันขอโทษนะเหล่าลูกค้า ถ้าฉันไม่ทำ ทำแบบเนี้ย ฉันก็คงจะรอดไปนานแล้ว นี่คงเป็นเพราะนิสัยของฉันสินะ ทุกคนถึงได้รังเกียจ แล้วไม่อยากมากินข้าวที่ร้านฉันนะฮือฮือฮือ จบแล้วครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ